สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะพบณัชชานะคะณัชชาจะพาพี่ๆทุกท่านค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมค่ะรถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆแซ่บๆนะคะสไตล์ณัชชาฟอร์ดปทุมกันค่ะ วันนี้นะคะณัชชาอยู่กับ Ford นะคะ Wildtrak อีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปเนาะตัวสี่คูณสี่อีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละสีกันกับเมื่อวานนะคะ ลูกค้าวันนี้พาชมเป็นสีเทาดำกันบ้างนะอ่าใครนะคะที่กำลังตัดสินใจนะคะ ซื้อรุ่นนี้อยู่เนาะเป็น Ford Wildtrak นะคะกำลังหาชุดแต่งอยู่นะคะว่าชุดแต่งแบบไหนดีนะคะ ที่เราจะแต่งนะคะพร้อมออกรถไปเนาะหรือว่าดูเลือกกำลังเลือกดูเป็นสีไหนดีนะคะณัชชาขออนุญาตแจ้งนะคะ ราคาขายก่อนนะคะสำหรับรุ่น Ford Wildtrak นะคะ ตัวท็อปขับ สี่ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นนะคะ สี่พัน บาทค่ะ มีสีอะไรให้เลือกกันบ้างนะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ สีขาวนะคะ สีเทาดำนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ สีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนของสีพิเศษนะคะ ที่ต้องเพิ่มเงินนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเนาะจะเป็นสีขาวมุกค่ะ แล้วก็สีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะอ่าจะมีแค่สามสีนั้นนะคะ ที่ต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะอ่าแล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบไหน เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบค่ะทำงานกันแบบเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ เทอร์โบสองลูกนะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดนะคะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะกำลัง กำลังเครื่องก็คือแรงมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ วันนี้นะชามาเร็วกันอีกแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดส่งหัวใจให้ณัชชากันหน่อยนะคะ หรือว่ากดเยี่ยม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 มาให้ก็ได้นะอ่ะใครมีคำถามนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านนะคะกำลังรับชมกันแบบสดๆนะคะ กับณัชชาฟอร์ดปทุมเนาะก็มีคำถามต้องการเปรียบเทียบรุ่น Ford Wildtrak หรือรุ่นอื่นๆนะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในช่องทางไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะอ่าวันนี้นะคะก็น่าจะเกินรอพี่ๆเข้ามาสักสัก สองพัน คนอ่ะเยอะไปหรือเปล่า วันนี้เยอะไปหรือเปล่า อ่าน่าจะเข้ามากันสักหลายๆคนแล้วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวชาขออนุญาตเริ่มเลยเนาะอ่าวันนี้นะคะ ด้านบนฝากระโปรงค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็น เดิมๆค่ะ เป็นเดิมๆของเขาเลยนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะแต่ว่าตามที่ณัชชาเขียนไว้เลยเนาะว่าคันนี้นะคะ จะเป็นติดตั้งเป็นชุดแต่งวายนั่นเองนะคะนี่สำหรับชุดแต่งวายนะคะ ลูกค้าก็คือเป็นการที่ ติดตั้งนะคะประกอบนะคะ ชิ้นงานเข้าไปใหม่นะคะ บนกันชนหน้าเดิมนะคะของตัวบอดี้รถอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นในส่วนแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นการเก็บงานให้อย่างสวยงามนะ พอเราติดตั้งประกบเข้าไปใช่ไหมคะ จาก ประกบเข้าไปกับตัวงานเดิมเนาะแล้วก็เก็บยางนะคะ ให้เรียบร้อยเลย มีการเก็บให้เรียบร้อยเลย ก็คือเนียนกริบมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็คือสวยงามมากๆเลยชุดแต่ง Y เนาะจะเป็นประมาณนี้สำหรับตรงนี้นะคะเขาจะมีโลโก้นะคำว่า Y อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็แผ่นด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีคำว่า Y อยู่ด้วยเช่นกันค่ะ สีที่สั่งทำตรงนี้ข้างล่างสั่งทำได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเนาะสำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ อาจจะให้แบบ ดูแตกต่างหน่อยนะคะ หรือว่าดูให้โดดเด่นคำว่า Y เห็นชัดเลยก็คือเป็นสีเงินก็ได้นะคะ ตัวนั้นก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของที่ไม่ได้มากับชุดแต่ง Y นะ แต่ที่จริงชุดแต่ง Y เขาก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าก็คือตัวตรงนี้นะ กระจังหน้านะคะ F O R D ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงเดียวกับ Ford Raptor นะคะ หรือว่ากระจังหน้าที่ลูกค้าเรียกกันว่าเป็นกระจังหน้า Ford นั่นเองนะคะ F O R D Ford ตัวนี้นะคะ ก็คือนูนขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการติดตั้งเพิ่มไม่ได้มากับชุดแต่ง Y เนาะ แต่ถ้าของชุดแต่ง Y นะคะเขาก็จะเป็นมีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของคำว่า Ford คาดเฉยๆนะคะ ลูกค้าคาดเฉยๆก็จะไม่มีในส่วนของไฟ แล้วก็จะไม่มีตะแกรงตรงนี้เนาะ จะแตกต่างกัน ใครอยากเห็นนะคะ มีคลิปนะคะ รีวิวอยู่นะคะ ในของณัชชาฟอร์ดปทุมเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องไปช่องอื่นนะคะลูกค้าก็คือดูได้เลยนะว่าชุดแต่ง Y เต็มๆเป็นยังไงนะคะ หรือว่าใครกำลังดูอยู่นะคะ ในช่องทางไลฟ์สดก็กดทัก inbox ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวชาส่งรูปให้ดูนะว่าแตกต่างกันแบบไหนนั่นเองค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หรือกดส่งหัวใจมาให้ก็ได้นะ หรือแบบใจดีมากๆก็กดส่งดาวมาให้หน่อยนะคะแล้วชาเปิดรับดาวแล้วนะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้เนาะก็จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะอ่าขอบอกข้อมูลสเปครถหน่อยละกันว่าที่รุ่นนี้เขาขายดีเนาะเพราะว่าไฟสองลูกตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าสามารถปรับตั้งค่านะคะ แบบอัตโนมัตินะอัตโนมัติเลยจริงๆนะคะ ลูกค้าก็คือปรับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัติค่ะ แล้วก็สมมุติเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยค่ะดวงไฟตรงนี้ค่ะเขาก็จะล็อกแรกได้ด้วยนะคะ ล็อกแรกเกลือกตาเหมือนเกลือกตาได้เหมือนลูกตาเราเลยนะคะ ลูกค้านะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็นอกจากไฟนะคะที่เขาอัจฉริยะขนาดนั้นแล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ตรงขอบตรงนี้ด้วยค่ะ ก็คือสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะติดตั้งนะคะ ตัวครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านมาด้วยนะคะ ให้เข้ากันกับตัวกระจังหน้าฟอร์ดตรงนี้นะคะ ใครมีคำถามนะคะ หรือว่าสนใจโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อณัชชานะคะ inbox ไว้ได้เลย หรือใครอยากสะดวก add ไลน์นะคะ add ไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง หก สี่ สอง นะคะอ่าด้านข้างมีอะไรติดตั้งไปบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะเขาก็จะมีนี่เลยซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาดใหญ่เลย มากันกับชุดแต่ง Y เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็จะโค้งรับกับด้านหน้าแบบนี้เลยเนาะ อ่าเป็นประมาณแบบนี้เลย ใช่ค่ะ ก็คือถ้าลูกค้าติดตั้งชุดแต่ง wide แล้วเนี่ย body ตัวรถอะค่ะเขาจะดูหน้าแบบใหญ่ยาวขึ้นใช่ไหมคะ รวมไปถึงด้านข้างตัวรถด้วยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะก็จะ ทำให้เรานะคะติดตั้งนะคะล้อแม็กนะคะ ถ้าใครชื่นชอบแบบล้อแม็กโตๆนะ ติดตั้งได้เลยนะคะ ลูกค้าแม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ ยางโตๆได้เลย เพราะว่าซุ้มล้อมีขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะทำให้ body ตัวรถนะคะ มีขนาดใหญ่แล้วเนาะในส่วนของแม็กยางค่ะมาดูกันดีกว่า <laughs> แม็กยางนะคะก็จะเป็นคันนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าออฟลึกนะคะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะคะ ลูกค้าเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ แหละเป็นล้อโตเหมือนกันแต่ว่าออฟลึกเขาประมาณ สิบแปด นะคะ ก็ไม่ได้ลึกเข้าไปมากเนาะแต่ว่าก็เป็นแม็กไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ส่วนยางค่ะตัวนี้นะคะเลือกลูกค้าเลือกเป็นยาง บี เอฟ นะคะยาง บี เอฟ เนาะหน้ายางนะคะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะทับ ห้าสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะแม็กยางล้อโตนะคะ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้นะคะ ยกเพียงหนึ่งนิ้วนะคะ ลูกค้านะไม่ได้ยกสูงมากจะยกเพียงหนึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าเลี้ยวก็ไม่ได้ติดแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่มความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะอ่าหรือว่าใครอยากได้แม็กล้อให้เขาโตกว่านี้ให้กางออกมาจากตัวรถกว่านี้นะคะณัชชาแนะนำให้ได้นะคะ แล้วก็มีลายแม็กนะคะ แล้วก็แนะนำยางให้ได้ด้วยนะคะ ว่าลูกค้าปกติแล้วนะคะ ขับรถแบบในสภาพ พื้นพื้นพื้นถนนแบบไหนเนาะแล้วกันเนาะเดี๋ยวชาแนะนำให้กันอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีตัวราวหลังคานะคะมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้นะคะ ขณะจอดนะคะ สองร้อย กว่าโลเลย แล้วก็ถ้าเกิดเวลารถวิ่งนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ โลนะคะ ลูกค้านะก็จะเป็นประมาณนี้คือรับน้ำหนักได้จริงเลยกันศาสตร์ติดตั้งให้ได้ <laughs> ติดตั้งแล้วทั้ง สี่ ประตูนะคะ แล้วก็ในส่วนของ คันนี้นะคะก็มีไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วก็กล้องนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ จะมีกล้องตรงหน้ารถนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีกล้องนะคะ ตรง กระจกนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือมีไฟส่องสว่างพื้นนั่นเองนะคะ บางทีแบบว่าเราไปไหนตอนกลางคืนนะคะ มืดๆนะคะ เราก็สามารถกดปลดล็อกกุญแจนะคะ หรือว่า เหมือนที่ณชาทำเลยก็คือเปิดประตูมาอย่างนี้นะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ เขาก็จะส่องสว่างที่พื้นเลยนะคะ ลูกค้านะ สว่างแบบวาบแน่นอน <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็คือทำให้เราแบบว่า บริเวณตรงนั้นสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ามาแล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัว Next Gen ลูกค้าไม่ค่อยแปลกมากเลยที่ลูกค้าไม่ค่อยติดตั้งสติกเกอร์ไปเลยขนาดแถมไปนะ ลูกค้าก็ขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นตลอดเลย นี่คันนี้นะคะก็เป็นออกแบบลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ รถยนต์ Ford เนาะแล้วก็พร้อม ติดตั้งสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยก็คือออกแบบตามสไตล์ลูกค้าได้เลยนะ บางทีลูกค้าบางท่านอาจจะเอาพี่จะออกแบบยังไงพี่แบบเออน้องณชาออกแบบให้หรือเปล่าก็คือณชาออกแบบให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ก่อนติดตั้งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็ส่งแบบให้ดูก่อนที่จะเอามาติดด้วยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยอ่ะสีของสติกเกอร์คันนี้เป็นสีอะไรเป็นสีเทานะคะ สีเทาแบบเทาอ่อนๆหน่อยนะคะ พอติดกันกับรถสีเทาดำก็คือจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าจะดูลงตัวกันกับสีเทาดำมากๆเลยค่ะ บันไดข้างนะคะตัวนี้นะคะก็คือมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถเหยียบขึ้นลงได้อย่างสะดวกเลย มาดูภายในกันนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับภายในนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายนะคะด้วยสีเหลืองนะคะที่เป็นสีใหม่ของ Ford Wildtrak นั่นเองนะคะ เบาะคู่หน้านะคะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะทั้งคู่เลยเนาะ ปรับได้หลายทิศทางค่ะทั้งคู่เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ต้องพูดถึงแหละเพราะว่าถือว่าเป็นของใหม่เลยเนาะก็คือที่วางแก้วน้ำนะคะแล้วก็สามารถปรับได้ด้วย แล้วก็ไม่ใช้ก็เก็บได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของเพิ่มเติมมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของให้ทีเนาะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งชุดแต่งวายนะคะ ที่ออกไปจากโชว์รูมนะคะ ก็จะมีใบ warranty นะคะ หรือใบรับประกันนะคะ จากชุดแต่งไว้ให้แบบนี้นะคะ ว่ายืนยันเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีใบรับประกันนะคะ มีใบ cert ให้นะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของแต่งนะคะ ที่ถ้าออกรถที่ฟอร์ดปทุมนะคะ แต่ว่าทางให้ดีก็มาออกรถกันกับณชาฟอร์ดปทุมนะคะ <laughs> สามารถสอบถามโปรโมชั่นมาได้ทุกรุ่นเลยนะอ่ะคันนี้มีอะไรอีกณชาลืมแจ้งไปอ่ะตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวเบ้ากันรอยนะคะ ติดตั้งให้ทั้งสี่ประตูเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ณชาหน่อยนะคะ หรือกดส่งหัวใจให้ด้วยก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็ซุ้มล้อค่ะของชุดแต่งไว้นะคะ เขาก็จะโป่งหมุนออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะติดตั้งนะคะเป็นตัวข้อฝาถังน้ำมันค่ะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันให้ด้วยค่ะ ช่วงล่างค่ะสำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นในส่วนของดิสเบรกสี่ล้อค่ะสำหรับระบบเบรกเนาะแล้วก็จะมีโช้คนะคะเป็นแบบ monotube นะคะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะลูกค้าไม่ได้เป็นโช้คก็จะเป็นชุดรุ่นเดิมของเขาเป็น monotube มาให้อยู่แล้ว ข้อดีของโช้ค monotube นะคะก็คือระบายความร้อนได้ดีกว่าโช้คทั่วไปนั่นเองค่ะ อ่าแล้วก็ในส่วนของบันไดเหยียบขึ้นลงนะคะ ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้เป็น roll bar หรือ sport bar นะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ให้มาทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้รับน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบางทีลูกค้าจะพาดของวางของนะคะสามารถวางได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้าย ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟท้ายนะคะของตัวรุ่นที่เป็นสี่คูณสี่ให้มาเนาะก็คือตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นไฟแบบนี้นะ เป็นลายต่อกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ แอบอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ก็คือตรวจจับนะคะ รถที่มาใกล้เรานะคะ ให้เราระวังนั่นเอง แล้วก็จะมีสัญญาณนะคะ แจ้งเตือนไปที่กระจกคู่หน้ารถนะคะ ให้เราระวังเนาะ ในส่วนของฝาท้ายค่ะ สี่คูณสี่ ตรงนี้กับคำว่า Wildtrak ที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ จะออกเป็นสีดำด้านๆนะคะ ลูกค้าก็คือติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ บอกความพิเศษนะคะของรถคันนี้เลย ไฟเบรกดวงที่สามยังคงมีมาให้นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัว roll bar ใช่ไหมคะ ตัว sport bar เนาะ แต่ว่าก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะทำให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รุ่น Ford Wildtrak นะคะ เขาก็จะมีตัวล็อกฝาท้ายให้แล้วค่ะ กล้องรอบคันค่ะ แน่นอนค่ะ ก็ต้องมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ลูกค้า นี่เลยก็จะมีกล้องตรงนี้นะคะ หนึ่งตำแหน่งด้วยค่ะ แล้วนอกจากกล้องนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ค่ะ เซ็นเซอร์ให้นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดให้แบบนี้นะคะสำหรับเซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นตัวท็อป สี่คูณสี่ นะคะ ก็จะ มีมาให้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะ ก็คือตำแหน่งก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ ถึงเราจะติดตั้งชุดแต่งไปเนาะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำว่า Ranger ตรงนี้นะคะ อาจจะมองแล้วดูกลืนๆไปนะคะ ลูกค้าแต่ว่าถ้าเห็นรถตัวจริงมีมิตินะคะ ลูกค้าเพราะว่า แปะตัวหนังสืออะคริลิกตัวโตๆค่ะ ทับลงไปนะคะ เป็นสีดำเงานะคะคันนี้แปะเป็นสีดำเงาค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่น Ford Wildtrak ทุกรุ่นเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของตัวเนี้ยก็จะได้เป็นตัวฝาท้ายนะคะ แบบผ่อนแรงมาให้อยู่แล้ว ก็คือเขาจะมีระบบนะคะ ช่วยผ่อนแรงมาติดตั้งให้ตรงนี้เนาะทำให้ฝาท้ายเนี่ยเบาแบบสุดๆนะคะอันนี้ณชาก็ใช้งานมือเดียวให้ดูนะ หรือว่าแต่จริงๆ ถ้าลูกใช้ลูกค้าใช้งานปกติเนี่ยแนะนำนะคะใช้สองมือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ช่องนะคะปลั๊กนะคะก็จะมีมาให้เลือกใช้นะคะสองแบบเลยแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานเนาะ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบน่าใช้นะคะ ลูกค้านะ สีนี้เป็นสีเทาดำนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ออปชั่นรถต่างๆนะคะ ก็มีอีกเยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับระบบขับสี่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นระบบขับสี่แบบ full time ด้วยนะคะ เป็นแบบ part time นั่นเองนะคะ ลูกค้านะ สามารถเลือกใช้งานได้นะว่าเรา จะ ใช้งานขอกุญแจหน่อยค่ะพี่เต้า ว่าเราจะใช้งานเป็นระบบขับสองหรือขับสี่นะคะ โดยปลายนิ้วเราเลยเราสามารถหมุนใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะชาขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ อ่า ก็สตาร์ทรถนะคะ โชว์นิดนึงนะคะสำหรับพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ลูกค้าต่อให้เรานะคะเปลี่ยนนะคะแม็กยางล้อโตนะคะ หรือไปยุ่งกับช่วงล่างเขานะคะพวงมาลัยก็ยังคงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่ฟอร์ดออกแบบมาเฉพาะเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าก็คือ ถ้าเกิดเรานะคะขับรถด้วยความเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะหน่วงหนักให้อัตโนมัติเนาะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีช่วยเบรกนะคะ อัจฉริยะด้วยนะคะ ก็คือตรวจจับได้ทั้งคนแล้วก็สิ่งของเลยค่ะ ก็ดียังไงนะคะ บางทีเราอาจจะ ไม่เห็นเนาะตำแหน่งที่เราอาจจะไม่เห็นจริงๆ หรือว่าเราเผลอนะคะ แบบว่าเราไม่ได้ดู ระบบรถนะคะ เขาก็จะช่วยเบรกให้อัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็เป็นระบบแบบ Stop and Go ด้วยนะคะ ดียังไงนะคะ นอกจากล็อกความเร็วได้แล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็ยังสามารถตรวจจับความเร็วค่ะของรถคันข้างหน้านะคะ แล้วก็ขับตามรถคันข้างหน้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบนะคะที่ เว้นระยะนะคะ จากรถคันข้างหน้านะคะ เราก็สามารถเลือกขีดได้จากตรงนี้นะ ปรับระดับได้ถึง สี่ ขีดเลยเนาะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่ณชาก็ต้องพูดถึงย้ำๆเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็คือระบบนะคะช่วยให้อยู่ในช่องนะคะ อยู่กับร่องอยู่กับรอยนะคะ ลูกค้านะ ก็ถ้าเกิดขับ เป็นทางตรงยาวๆเนาะ อันนี้ก็คือต่างจังหวัดนะคะ จะเหมาะมากเลยนะคะ ลูกค้าก็คือถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ถ้าเกิดแบบว่า เราแบบเลี้ยวไปอย่างเงี้ยค่ะ พวงมาลัยเขาก็จะดึงกลับนะคะ ให้มากลับมาอยู่ในเลนเหมือนเดิมเนาะ อ่า ระบบ ปัดน้ำฝนต่างๆ หรือว่า แอร์หรือว่าระบบไฟนะ ก็จะเป็นระบบออโต้หมดเลยอยู่แล้วเนาะ เป็นตั้งค่าเป็นออโต้หมดเลย รวมถึงระบบไฟหน้านะที่ณชาแจ้งไปด้วยนะคะ ในส่วนตรงนั้น หน้าจอค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วเลยค่ะ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ก็ยังคงรองรับวิทยุมาให้นะคะ แล้วก็ มีนะคะต่อโทรศัพท์นะคะ โดยผ่านบลูทูธนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีคู่มือการใช้รถมาให้ด้วยนะ จอสามารถกดได้ทุกปุ่มนะคะ ลูกค้า แอร์สามารถแยกซ้ายขวาได้ด้วยเนาะ อ่า แล้วก็รุ่นนี้เขามีแอร์หลังนะคะ แอร์หลังก็สมมติว่าเราตั้งค่าฝั่งคนขับไว้ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิด้านหลังเขาก็จะเป็นเท่ากันกับฝั่งคนขับนะคะ อ่า แล้วก็หรือว่าใครจะแยกเป็นแบบตั้งค่าเป็นอิสระหรืออะไรค่ะ สามารถเลือกปรับได้แบบนี้เลยนะคะ ในจากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบไหนนะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ลูกค้า มีจำหน่ายเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ แล้วก็สามารถนะคะ ขับเป็นเกียร์ M นะคะ เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยเนาะ แล้วก็เลือกนะคะ บวกลบตรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มนะคะ บวกลบเกียร์ได้ถึง สิบ เกียร์เหมือนกันค่ะ ระบบการขับขี่นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงค่ะ ก็จะหมุนตรงปุ่มตรงนี้นะคะ ที่มี สอง เอช สี่ เอช นะคะ สี่ แอล เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็หมุนนะคะ พอหมุนปุ๊บ ก็จะมีในส่วนของระบบหมวกปกตินะคะ แล้วก็ จะมีโหมดประหยัดค่ะ จะมีโหมดประหยัดเนาะ อันนี้เขาจะตัดเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะชากดโอเคแป๊บนึงค่ะ อ่า แล้วก็จะมีโหมดลากพ่วงนะคะ แป๊บนึงค่ะ แล้วจ้าอันนี้เป็นการแจ้งเตือนของเขาระบบเปิดประตูเนาะเมื่อกี้นะชาลืมกดตกลงไว้อ่ะแล้วก็จะมีโหมดถนนลื่นค่ะ แล้วก็จะมีโหมดโคลนร่องพอตัดมาที่โหมดโคลนร่องนะคะ นอกจากที่เราได้ใช้งานระบบขับสี่นะ ก็นี่เลยค่ะกล้องนะคะ เขาจะตัดมาที่เป็นระบบโคลนร่องให้ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นลายล้อนะคะลูกค้าตรงนี้จะเป็นลายล้อนะ
เปิดเปิดกล้องเปิดกล้องมุมบนให้พี่ด้วย
อ่ะขออนุญาตเปิดกล่อง
อันบนสุด
อ่าตรงนี้นะคะ ก็จะหมุนเป็นประมาณนี้เนาะ
หมุนเลย
อ่าใช้งานนะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่ต้องลงจากรถแล้วนะคะ ไม่ต้องให้ใครช่วยดูเลยลูกค้าออกรถคันนี้ไปนะคะ สายออฟโรดนะคะ ก็คือใช้งานแบบอือหือคุ้มสุดๆนะคะ ลูกค้านี่ท่องเที่ยวกันได้เลยนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระบบโหมดโคลนร่องค่ะ แล้วก็จะมีระบบสุดท้ายก็คือทรายนั่นเอง ของทรายเนี่ยก็ยังอยู่ในระบบขับสี่อยู่นะคะ ดูจากที่เขา ปรับนะคะต่างๆให้เนาะขึ้นมาเป็นระบบขับสี่ให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการขับขี่นะคะ ลูกค้า การขับขี่ของตัวนี้เนาะ Ford Wildtrak นะคะ ตัวท็อป สี่คูณสี่ นะคะ ราคาเพียงล้านสามนิดๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้สเปครถออปชั่นนะคะ ที่เป็นจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะอ่า ใครสนใจนะคะแบบว่าอยากมีรถกระบะสักคันนะคะแล้วก็ต้องการใช้ในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะแล้วก็แบบจัดเต็มเข้าป่าเข้าขึ้นเขาลงเขานะคะ ถึงจะเป็นระบบขับสองเนี่ยใช้งานได้อยู่แล้ว แต่ว่าอุ่นใจนะเพิ่มเงินอีกประมาณแสนนิดๆนะคะ ก็จะได้เป็นตัว สี่คูณสี่ไปแล้วเนาะไว้ใช้งานกันได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบพาร์ทไทม์อยู่แล้วไม่ได้เป็น full time นะคะ ลูกค้าก็จัดเต็มไปเลยนะคะสำหรับตัว Ford Wildtrak นะคะ ตัว สี่คูณสี่ คันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะออกรถ Ford นะคะ อย่าลืมคิดถึงณชานะคะ ก็ทัก inbox หาณชาได้เลย หรือว่าโทรหาณชาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง หก หก สี่ สอง ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ